โอเคผมก็ต้องการสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมTheJackGamerTV นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับผมให้ขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับผมนี่ฮะเพิ่มค่าพลังโจมตีของตัวละครนั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวละครของเราจะมีทั้งหมด4ตัวใช่ไหม นั่นแหละครับผมตอนนี้ผมก็จะมี <coughs> เห็นไหมดูค่าพลังโจมตีของตัวละครของผมเนี่ยครับผมจะมี พลังโจมตีนะครับ 1,500 นั่นเองนะครับทุกคน ผมก็ใส่ตัวละครไป4ตัวนะครับก็จะมี เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมค่าพลังโจมตีของผมเป็น 1,500 ใช่ไหม เราเข้ามาที่ตั้งค่าทีมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราจะมีตัวละครอยู่4ตัวนะครับผมก็ใช้เป็น ธาตุไฟแล้วก็ธาตุหินแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ ธาตุน้ำนะครับเป็น support นะฮะแล้วก็มันเหมือนจะเป็นแบบตัวฟรีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็เป็นโนเอลก็สุ่มมามันก็กดครั้งเดียวก็ได้แล้วถ้าเราทำการเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาตัวไหนก็ได้นะตัวหนึ่งออกไปนะครับผม แล้วให้เอาธาตุไฟเข้ามานะครับผมเนี่ยผมจะเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นธาตุไฟนะครับปึ๊บเข้ามานะครับผมนะให้มันเป็นธาตุไฟ2ตัวนั่นเองนะครับให้เป็นธาตุไฟ2ตัวแล้วธาตุอื่นก็ช่างมันนะครับผมนะให้เป็นธาตุไฟแค่2ตัวแล้วเราทำการกดเข้าดู damage ตัวละครเนี่ยเห็นไหมจะเพิ่มจาก 1,500 นะครับเป็น 1,700 เลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหม เพิ่มพลังโจมตีจะเป็นพลังโจมตีนะครับผมก็จะเป็น 1,713 นะครับผมถ้าเราเอาออกไปนะครับถ้าเราเอาตัวละครธาตุไฟนะครับ เอาออกไปนะครับผม ค่าพลังโจมตีมันก็จะหายไปนะครับนี่ผมจะลองเปลี่ยนเป็นโนเอลเหมือนเดิมนะครับ พอเปลี่ยนเป็นโนเอลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูค่าพลังโจมตีนะเห็นไหมจะเหลือแค่ 1,543 นะครับผมเนี่ยเพิ่มขึ้นไปตั้ง2เท่าตัวเลยนะ เอาใส่ธาตุไฟเข้าไปนะครับ <coughs> นี่เอาโนเอลเปลี่ยนออกไปนะครับผมเอาใส่ธาตุไฟเข้าไป นะครับ ค่าพลังโจมตีเพิ่มเป็น 1,713 เลยนะครับทุกคนจะทำให้เราตีแรงขึ้น นะครับผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม นะฮะบายครับทุกคน อันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับทุกคนบายครับผม